สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ฤาษีผสมพันธุ์สวยๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ นี่นะคะ แล้วอันนี้นะคะ เล็กๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ประปรายนี่นะคะ คือกิ่งที่เราตัดปักชำค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนแรกๆเราก็ไม่กล้านะคะ แล้วก็ไม่เป็นนะคะ ไม่กล้าที่จะตัดอะไรปักชำเลยนะคะ เพราะว่าเรากลัวน้องตายนะคะ แต่พอมาดูช่องของพี่ต้อมปลูกผักนะคะ พี่ต้อมปักชำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น คือทุกอย่างเลย พอเราเห็นเราก็แบบเออ เราก็ลองบ้างนะคะ กล้าทำกล้าตัดนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมคะ เราได้จะให้ดูในทางนี่ค่ะเพื่อนๆ จากไม่กี่กระถางนะคะ เราซื้อแม่พันธุ์มา หนึ่ง สอง สาม สี่ กระถางนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ห้า หก เจ็ด กระถางนะคะ เพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้แตกลูกแตกหลานนะคะ ออกมาเป็น โห ไม่ได้นับเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีอยู่บางส่วนที่เราปักชำแล้วอะค่ะ เราก็จะวางไว้ที่ที่ร่มๆก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ค่อนข้างที่จะมีแดดแรงนะคะ พอเขาเริ่มแบบว่าเอ่ออยู่ตัวแล้วเนี่ย เราถึงเอาเขามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่รับแสง เพราะว่าฤาษีผสมอะค่ะ เขาจะชอบแสงนะคะ ยิ่งเขาได้แสงนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะกัดสีใบก็จะสวยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่นะคะ มีต้นเล็กๆตรงนั้นอีกนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ จากต้นแค่ต้นเดียวนะคะ เราสามารถที่จะมาปักชำน้องนะคะ ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วยิ่งเรามาไว้ตรงนี้นะคะ สีสันเขาก็จะสวยงามนะคะ เราเพิ่งย้ายเขานะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าปักชำเขาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาพักหนึ่งให้เขามีราก แล้วก็ให้เขามี การเขาเรียกอะไรอะคะ แต่งตึงอะค่ะ แบบว่าปักแรกๆอะค่ะ เพราะว่าเราปักแบบพี่ต้อมเลยนะคะ คือว่าพี่ต้อมบอกว่าตัดเด็ดแล้วก็ปักทุกอย่างเลย เราก็เลยเลียนแบบบ้างนะคะ ก็คือตัดปุ๊บปักปั๊บ โดยที่ไม่ต้องแช่น้ำยาเร่งรากหรืออะไรให้มันยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆ เตรียมดินนะคะ แล้วก็บางอันตอนนี้ก็ลุกลามไปแล้วนะคะ บางอันนะคะ ตัดปุ๊บก็ไปปักในกระถางแบบใกล้ๆเลยค่ะ ตรงไหนว่างก็ปักลงตรงนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ว่าโอ้โห การขยายพันธุ์ต้นไม้เนี่ย ก็แค่ปักชำเองนะคะ อย่างชบาเมเปิลอะค่ะ เราก็ปักชำไปได้เยอะแล้วนะคะ ส่วน ฤาษีผสมเนี่ยค่ะก็มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ผลผลิตของการปักชำนะคะ ในที่นี้ก็ต้องขอบคุณพี่ต้อม ช่องพี่ต้อมปลูกผักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยค่ะได้กล้านะคะ ที่จะปักชำต้นไม้ทุกชนิดนะคะ คือ ตัดแล้วก็ปักเลยค่ะ ก็พี่ต้อมปักแล้วแบบเป็นทุกอย่างเราก็เลยเลียนแบบบ้างนะคะเนี่ยนะคะ รวมทั้งอสอนเรื่องการทำ YouTube ด้วยนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนๆถ้าใคร มือใหม่นะคะ ก็ สนใจเรื่องการเกษตรนะคะ ก็ไปดูช่องพี่ต้อมได้นะคะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆในนั้นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เราก็มีเพื่อนใหม่อีกหลายคนนะคะ ที่มีใจรักเกษตรเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นฤาษีผสมนะคะ ภูมิใจนำเสนอเดี๋ยวเรามาจบที่ต้นไหนดีเนาะต้นนี้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะน่ารักไหมเอ่ย เห็นไหมคะสีสัน เขาก็จะมีชื่อนะคะ มีสายพันธุ์ต่างๆนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ที่เราชอบมากคือพันธุ์หางปลากัดนะคะ เหมือนหางปลากัดเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไว้แบ่งปันเพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแบบตัด พอตัดปุ๊บเขาก็จะแตกใช่ไหมคะ ต้นแม่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดไม่เหลือเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้กระถางหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาเตรียมดินเตรียมกระถางนะคะ ให้ดี แล้วก็ตัดปักชำแล้วก็ เอาเขาแอบไว้ก่อนนะคะ พอเขาแข็งแรงปุ๊บเราก็เอาออกมานะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องมีนา Channel นะคะ นี่ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนในการทำช่อง YouTube ใหม่นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณกัลยาณมิตรดีๆของช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะ ขอบคุณความรู้ดีๆจากช่องพี่ต้อมปลูกผักด้วยนะคะ ทำให้เรามีเพื่อนที่มี ความคิดเหมือนกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้มีนา Channel นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ กับต้นฤาษีผสมที่ปักชำสวยๆนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ